สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้กับผมสุนทร คัชกร หนุ่มมหาพ่อค้าซื่อนนท์นะฮะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าในห้างหุ้นส่วนจำกัดวิทยุเมืองเก่า หรือว่าจะเป็น Unchun คอสเมติก มานำเสนอสบู่บักขามขมิ้น Unchun นะครับ สบู่บักขามขมิ้น Unchun นะครับ สกัดจากบักขามแล้วก็ขมิ้น บักขามซ่อยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดลอกออกนะฮะ ส่วนขมิ้นครับ ซ่อยบำรุงผิวให้ขาวอย่างเป็นธรรมชาติมันต่อไปนะครับ ซ่อยนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยมีซ่อยมันต่อไปนะครับ ก้อนและลักษณะของก้อนสบู่เฮาก็สิเป็นก้อนแนวนี้ครับ เป็นก้อนสีออกน้ำตาลจักหน่อย เพราะว่าใส่น้ำมะขามหลายนะฮะ ใส่น้ำมะขามหลายนะครับ เนี่ย หอม ขายดีทั่วประเทศครับ สบู่บักขามขมิ้น Unchun ก้อนละ 45 บาท อยู่ใน TikTok Shopee ในเพจ Unchun นะฮะ หรือว่าจะเป็นทุกช่องทางนะครับ เข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์นะครับ พิมพ์เลย สบู่บักขามขมิ้น Unchun จังซี้เนาะ ตัวต่อมาครับ นี่คือยาสีฟันสมุนไพร Unchun UNCHUN ครับ อันนี้มีส่วนผสมของเปปเปอร์มินต์ เมนทอล การบูร พิมเสน กระเม็ง สารสกัดจากเปลือกมังคุด สารสกัดจากรากชะเอมเทศ สารสกัดจากใบฝรั่ง น้ำมันจากใบกานพลูนะครับ เนี่ย ก็แปรงฟันนะครับ เช้าและก่อนนอน บ่ต้องใส่หลายครับ ใส่ท่อเมล็ดถั่วเขียว หรือท่อหัวลูกไม้ขีดไฟ มันสิเป็นแนวนี้ครับ สูตรที่เพิ่นให้โฆษณาทางวิทยุ เพิ่นก็บอกว่า ใส่แปรงฟันเพื่อทำความสะอาดในช่องปากและฟัน จึงช่วยลดกลิ่นปาก ช่วยลมหายใจสะอาดสดชื่น ป้องกันฟันผุ เพื่อสุขภาพเหงือกและฟัน หรือส่งผลให้สุขภาพเหงือกและฟันดี นี่คือยาสีฟันสมุนไพร Unchun นะครับ เป็นแนวนี้มันต่อไปนะฮะ ทีนี้ภายในมันสิเป็นจังซี่ครับ นี่เนาะ นี่คือหลอดที่ผมใส่ บีบออกมามันก็สิออกมาหน่อยๆ เฮาก็หักเอาแค่นี้ นี่ ท่อเมล็ดถั่วเขียวก็บ่ท่อ ท่อหัวลูกไม้ขีดไฟ ผู้ใดปากกว้างก็ท่อเมล็ดถั่วเขียวนะ มันสิพุบๆโผล่ๆ ซี้นะครับ ฮูน้อยๆ นะฮะ เฮาบ่ทันเปลี่ยนหลอดนะครับ ก็ใส่หลอดในลักษณะจังซี่ก่อน ขายดีครับ ผู้เฒ่าผู้แก่มักหลายเนาะ มันมีฟลูออไรด์ครับ จึงเว้าแบบป้องกันฟันผุได้นะ หลังจากนั้นสบู่คำที่ให้เพิ่น โฆษณาก็คือเพิ่นสิบอกว่า ใช้ทำความสะอาดชำระล้างสิ่งสกปรกและเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นกาย นี่คือสบู่บักขามขมิ้น Unchun นะครับ ต่อมาครับ นี่คืออาหารเสริมพืชอะมิโน Unchun เป็นสูตร 2 ฝาขาว อันนี้เร่งผสมเกสร เปิดตาดอก ขั้วเหนียว ขยายผล ผลดกนะฮะ ครึ่งลิตรผมขายบ่แพง ขาย 255 บาทนะ บ่เอาเปรียบผู้บริโภคนะครับ ส่วนอาหารเสริมพืชอะมิโน Unchun สูตร 3 ครับ นี่คือน้ำตาลทางด่วน สูตรดึงรวงข้าว ยืดปล้องอ้อย เอาไปฉีดอ้อย 7 เดือนครับ หรือเอาไปฉีดข้าวช่วงข้าวมานเนาะ ช่วงข้าวมานแก่นะครับท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชม เวลาผมยกอันนี้เข้าไปนี่ มันสิอันนี้เนาะ กล้องมันสิบ่สว่างนะฮะ อันนี้มันมีน้ำตาลทางด่วนหลายนะครับ อะมิโน Unchun สกัดจากธรรมชาตินะฮะ มีส่วนประกอบมากมายครับ ส่วนประกอบนี่หลายเป็นตาหน่าย ส่วนประกอบสำคัญก็มีน้ำตาลทางด่วนครับ อนุพันธ์อะมิโนรวม 20 ชนิด กรดกลูตามิก ดีกลูโคซามีน วิตามินบีรวม แล้วก็กลูโคสนะฮะ มันอยู่ในนี้ นี่เด้ อันนี้ขายบ่แพงครับ ขายอยู่ขนาด 1 ลิตรนี่ขายอยู่ 585 บาทนะครับ ส่งทั่วไทยครับ ฟรีค่าส่งเนาะ บาดอันใดอีกบาด ยังฝาเขียวบ่ได้เอามา ฝาเขียวบ่แม่นหยัง มันลอยลำแล้ว มันเป็นพระเอก ส่วนอะมิโน Unchun ฝาขาวนี่เป็นสูตร 2 ใช้ฉีดเพื่อเร่งการผสมเกสร เปิดตาดอก ขั้วเหนียว ขยายผล ผลดกนะฮะ มีรูปนายห้างนะครับ มีรูปนายห้างเป็นประกันเนาะ ว่าถ้ามีรูปนายห้างนั่งเบิ่งเกิ้งแล้วแม่นแล้วครับ มั่นใจได้เลย นี่มีเถ้าแก่ไฮ่อ้อยเพิ่นมาเหมาไปหลายลังอยู่ เพราะไปฉีดอ้อย 7 เดือนครับ เพิ่ม CCS เพิ่มน้ำตาล ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ